สวัสดี เอฟ ซี นะจ๊ะวันนี้จะพาไปกินข้าวหมูทอดตั้งตัวฮะ อยู่บริเวณข้างๆสวนสาธารณะเกาะลอยนะจ๊ะ ศรีราชาชลบุรี เดี๋ยวเราจะมาลองชิมว่า อร่อยสมคำล่ำลือไหม อยากรู้เหมือนกัน เห็นเปิดมาหลายเดือนแล้วร้านเนี้ย นี่เติมข้าวฟรีนะจ๊ะ ข้าวนิ่มจริงโห หมดกระติก สุดยอด นี่เดี๋ยวเราพาไปชม น้ำปลาพริกโบราณ กินไข่ต้ม น้ำพริกกะปิ อร่อย จิ้มแจ่วแซ่บ กินกับหมูทอดนะ อร่อย ผักฟรีนะจ๊ะ หยิบได้เลย มีหลากหลาย แตงกวา ผักกาดขาว ถั่วมะระ ของชอบ มะเขือเปราะ นี่นะจ๊ะ ใครจะสั่งก็สั่งได้นะจ๊ะ น้ำดื่มผักฟรี ข้าวเปล่าบริการตัวเอง น้ำซุป นี่หม้อเบิ่ม น้ำซุปหม้อยักษ์ยักษ์ อร่อยไหมต้องลองชิม <laughs> ว้าว ปิดแป๊บ ปิดแป๊บ
One eternity later.
เดี๋ยวเราไปเจอกันบนโต๊ะนะจ๊ะ มาแล้วข้าวเนาะ ข้าวก็เหมือนจะคิดจานละสิบบาท หรือยังไงไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเราสั่งหมูรวมเป็นจานจานละร้อยเนาะ ไม่รู้ว่าอะไรโปะขึ้นมาเนี่ย น่าจะเป็นแป้ง ร้อยบาท ห่อหมกสิบห้าบาท ไข่ต้มฟองละสิบ เดี๋ยวเราจะไปลองชิมความอร่อย มานะจ๊ะ เอฟ ซี นี่ร้อยหนึ่ง แต่ว่ามันมีนี่มาด้วยนะ อะไรนะ อืม หมูยอทรงเครื่อง รสชาติแบบเผ็ดๆ เดี๋ยวขอชิมน้ำพริกกะปิกัน อืม อร่อย น้ำพริกกะปิ จิ้มมะระ ห่อหมกสิบห้าบาท มานะทำมากเลย อันน้อยๆ เขาน่าจะทำกระทงใหญ่ไปเลย เล็กเกิน น้ำซุปก็จืดไปนิดนึงนะจ๊ะ ที่แน่เดี๋ยวชิมก่อนกะปิเนี่ย ถ้ากะปิอร่อยก็อะไรก็ไม่สนใจแล้ว เด็ดมะเขือเปราะ ชิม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  ความอร่อย คำแรก เออ อร่อยจริงนะ กินมะระแก้ม มะระก็หั่นชิ้นใหญ่แบบว่าเบิ่มเลยนะ อันนี้ก็ไปช่วงบ่ายๆแล้วเนาะ คนก็ไม่ค่อยแน่นร้านเท่าไหร่ละ เห็นแรกๆที่รีวิวแบบ หืม ดูหมูดิ ชิ้นพอดีคำ อย่างว่าแหละเนื้อหมูมันแพงนะช่วงนี้เนาะ แต่เราก็อยากลอง ไม่ลองก็ไม่รู้ใช่ไหมจ๊ะ เนาะ หมูโลกับสองร้อย แต่หมูมันก็นิ่มอยู่แต่ว่าความจริงแล้วหมูต้องทอดแบบร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่แบบน่าจะทอดไว้นานแล้วอ่ะ มันก็เลยดูไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ น้ำซุปก็ยังไม่ผ่านนะ เพราะว่า มันต้องใส่โครงไก่เปล่า มันจะได้เข้มข้น แต่ที่แน่น้ำพริกกะปิอร่อยแน่นอน ไปตักเพิ่มก่อนนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋ารอแป๊บหนึ่ง เพราะว่าถ้วยมันไม่ได้ใหญ่เนาะ มันเป็นถ้วย ไว้สำหรับกับแกล้มนะ ถ้วยน้อยๆ กินกับข้าว แต่ว่าข้าวเขานิ่มนะ อร่อยอยู่ ข้าวก็เติมได้ฟรีนะจ๊ะ อืม ราดลงไปบนข้าวเลย หมูไม่เน้น อร่อยจริงแหละ น้ำพริกนะ อร่อย ใช้ได้ ถ้าน้ำพริกใช้ได้อย่างอื่นก็ไม่ ไม่ต้องละ ถ้าใครจะอยากกินแบบราดข้าวก็ได้นะ เริ่มต้นที่สามสิบห้าบาท แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเยอะเหมือนช่วงแรกๆที่โปรโมทหรือเปล่าเนาะ เพราะเห็นคนอื่นไปทานบอกว่าแน่นเต็มชาม แต่เมื่อกี้แอบมองตรงข้างๆที่เขาสั่งไม่เยอะเท่าไหร่ ก็อย่างว่าแหละ หมูมันแพงเนาะ ถ้าเป็นเนื้อไก่ก็ว่าไปอย่าง ไม่เป็นไร อยากชิมก็ต้องได้ชิมนะจ๊ะ เอฟ ซี ที่กินอยู่เนี่ย กินข้าวกับน้ำพริกกะปินะจ๊ะ อร่อยจริง น้ำพริกกะปินะ <laughs> ก็รสชาติมันก็ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ ทำคนละแบบเนาะ รสชาติแล้วแต่ความอร่อย แล้วแต่ความถูกปาก กินผัก ใครชอบกินผักก็ไปได้ เน้นผัก เน้นน้ำพริกก็อร่อยนะ พูดถึงนะ แบบว่า สั่งข้าวสามสิบห้าบาท ข้าวจะเติมกินกับน้ำพริกก็ได้เนาะ เขาไม่ได้ว่าเนาะ น้ำก็มีบริการน้ำพริกกะปิอร่อยจริง บอกแล้วว่าอร่อยจริง ใครจะแวะชิมก็ได้นะ แต่ว่าที่จอดรถจะลำบากนิดนึง ถ้ามามอเตอร์ไซค์ก็ได้อยู่ ถ้ามารถยนต์ก็ต้องดูวันคู่วันคี่นะจ๊ะ ทั้งหมดโต๊ะเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาท รวมน้ำดื่มนะจ๊ะ พี่สาวก็จะกินเก่งนิดนึง ข้าวสามจาน น้องต้องยอมแพ้ แต่น้องอ่ะ ราดน้ำพริกกะปิไปสามถ้วยแล้วจ้า มะระมะระเขาไม่ขม แต่ว่าเขาหั่นชิ้นใหญ่ๆ แบบว่า อร่อย อร่อย กรอบๆเนาะ เพราะว่าผักเขาจะแช่เย็น ใครอยากจะชิมก็ไปได้นะจ๊ะ ก่อนถึงสวนสาธาร ณะ เกาะลอยศรีราชานะจ๊ะ ร้านจะไม่ใหญ่มากเนาะ แต่ว่าก็จะมีจุดสังเกตอยู่ร้านสีแดงๆ ก่อนถึงร้านนี้ก็จะเป็นร้านสีส้มๆ ขายเนื้อหมูเนื้อไก่ ไปขอเพิ่มข้าวอีกนิดนึงนะ ไม่ใช่เลยหรอก น้ำพริกกะปิอร่อยอย่างที่บอก ข้าวเขาก็นิ่มนะ ดูสิ ได้อยู่ ได้อีกหลายคนนะจ๊ะ หมดเรียบร้อยนะจ๊ะ อร่อยจริง น้ำพริกนะ แล้วแต่รสชาติเนาะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ